สวัสดีครับผมชื่อคุยครับวันนี้ผมจะมาทำไข่ครับ
ไข่อะไรครับ
ไข่
ไข่
ลอยกับไข่จมครับ
โอเค
นี่ครับ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ลูกใส่ไข่แก้วสองใบ ส่วนนี้คืออะไร
เกลือครับ
เกลือแล้วก็มีน้ำด้วยนะ ขวดน้ำด้วยนะแล้วไปทำเลย
ค่ะ
ใส่น้ำลงไปครับ
ใส่น้ำลงไปทั้งสองแก้วเลย ตอนต่อไปทำอะไรคะ
เทเกลือค่ะ
ใส่เกลือลงไปกี่แก้วครับ ใส่เกลือกี่แก้วเอ่ย
หนึ่งแก้วครับ
ใส่เกลือลงไปในแก้วที่หนึ่ง
คน
ขั้นตอนต่อไปค่ะ
ใส่
ใส่ลงไป แก้วใบนี้มีเกลือไหมคะ
ไม่
ไม่มี ไข่เป็นยังไงคะเนี่ย
จม
ไข่เป็นไงคะ
ครับ
จม เอ้า แล้วถ้าใส่เกลือลงไปล่ะคะ ลองสิ อู้ เป็นไงครับ
ลอยเมื่อกี้มันลอยมันอย่างนี้เหรอคะ มันลอย
พอใส่เกลือลงไปไข่ลอยขึ้นมาเลย
ทำไมอย่างไข่ต้องลอยสิคะ
อ้าว
ทำไมคะ
เกร็ดความรู้ ไข่ไก่ลอยสูงขึ้นมาได้เนื่องจากน้ำที่ใส่เกลือมีความเข้มข้นมากกว่า หรือมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำธรรมดา ไข่ไก่จึงมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเกลือ จึงสามารถลอยขึ้นมาได้นั่นเอง
อ๋ออุปกรณ์ไม่ใช้ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย